สวัสดีครับพบกับ RUSTIC GUY ผู้ชายบ้านๆอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ล็อกรถยนต์กันขโมยนะครับ โดยใช้กุญแจราคา 40 บาทนะครับ ใช้กุญแจ 40 กว่าบาทราคาไม่แพงเลยนะครับแต่อาจจะไม่สามารถป้องกันขโมยรถ 100% ได้ครับแต่ก็ช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนนะครับเลื่อนเบาะคนขับนะครับ ให้เข้าไปสุดชิดพวงมาลัยนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งไม่มีใครสามารถเข้าไปนั่งได้นะครับหรือว่าไม่สามารถเอาขาหย่อนเข้าไปทำอะไรได้ครับ หลังจากนั้นนะครับให้มาที่ด้านหลังของเบาะรถนะครับ เมื่อเราดันเบาะรถไปข้างหน้าสุดๆนะครับเราจะเห็นช่องช่องหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นรูเล็กๆนะครับ เราก็เอากุญแจนะครับคล้องใส่เข้าไปในรูนั่นเลยนะครับ นี่ฮะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อก นี่
ตามพ่อก่อนนะแต่หนูรีวิว
ค่ะ
ที่หลังนะ
เมื่อล็อกนะครับจะสังเกตเห็นไม่สามารถขยับกุญแจขึ้นลงได้เลยนะครับไม่สามารถบิดให้ตูดกุญแจขึ้นมาได้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ เบาะรถก็ไม่สามารถถอยหลังมาได้นะครับเบาะรถก็จะติดอยู่ในท่าที่ ชิดไปข้างหน้านะครับคนไม่สามารถเข้าไปนั่งได้นะครับ เมื่อเราล็อกรูกุญแจตรงด้านหลังนี้เสร็จแล้วนะครับ
เห็นละ
เมื่อ ล็อกกุญแจนะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เห็นกุญแจไหมครับ กุญแจก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้ไม่สามารถดันเบาะไปด้านหลังได้เลยนะครับ ก็จะมีช่องว่างให้อยู่เล็กแค่นี้ครับคนก็ไม่สามารถเข้าไปนั่งได้นะครับ เราจะไม่สามารถถอยเบาะออกมาได้อีกเลยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับคนก็ไม่สามารถเข้าไปนั่งได้นะครับ นะก็สามารถป้องกันขโมยได้ในระดับหนึ่งนะครับเนาะ แต่ถ้าขโมยเก่งๆนะเขาตัดกุญแจออก หรือว่าถ้าเขาใช้ครีมตัดก็อาจจะเอาออกได้อยู่นะครับ หรือว่าการล็อกรถในลักษณะนี้นะครับก็สามารถทำได้ทั้งรถยนต์รถเก๋งรถกระบะนะครับที่มีเบาะแล้วก็มีรูตรงรางเลื่อนเบาะ ตรงนี้นะครับ สามารถทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็อาจจะ ยุ่งยากนะครับแล้วก็ช้านิดนึงนะครับในการล็อกลักษณะนี้ถ้าใครต้องการความรวดเร็วในการล็อกรถนะครับก็ไม่แนะนำวิธีนี้นะครับ ครับก็ในการล็อกรถลักษณะนี้นะครับ ไม่สามารถกันขโมยได้100%นะครับ แต่ก็สามารถกันได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจวิธีการนี้ไปใช้ป้องกันรถตัวเองก็ยินดีนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสอบถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง RUSTIC GUY ผู้ชายบ้านๆด้วยนะครับบ๊ายบาย